เอาละครับ แล้วก็สวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Sincarika กันอีกแล้วนะ ซึ่งก็มีคนบอกมาครับว่าอยากเห็นตัวละครที่มันโกงแบบไม่มีใครสู้ได้ ซึ่งผมจริงๆมันอาจจะมีตัวที่โกงกว่าอยู่นะ แต่ว่า ผมอะคิดว่าตัวนี้น่าจะโกงสุดแล้ว แต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวละครที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะเก่งมากอะไรกันก่อนเนี่ยโอเค เราจะมีโอเคเรา มีตัวละครที่เก่งมากอยู่ครับนั่นก็คือโกคู 1,000 ปีนะแต่เอาจริงๆไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เป็นตัวละครที่แบบว่าเก่งมาก เจอกับซาสึเกะแล้วกันช่วงนี้ซาสึเกะโดนกระทืบบ่อยนะในโบรูโตะ <laughs> ไม่ได้ตามดูโบรูโตะนะแต่ว่าเห็นแล้วสะเทือนใจแปลกๆ ดูนะก็ ค่อนข้างเก่งนะโกคู เนี่ย ดูการรัวของการต่อยซาสึเกะ มันมี อีกร่างหนึ่งที่เหมือนแบบมันจะแปลงร่างอะไรสักอย่างคือไม่ได้ตามดราก้อนบอล
覚悟はいいな。
เนี่ยแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นดูดิโดนสวนอุ้ยหรือว่าซาสึเกะมันเก่งวะ <laughs> กำลังจะบอกว่าโงกุลเก่งโอเคเราดูโงกุล โอเคโงกุลสู้เขา ผมโม้ว่าคุณเก่งแต่มันจะระเบิดพลังอีกอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่ได้ดูดราก้อนบอล
覚悟はいいな。
เอาหน่อยดิโงกุล โอ้โหแต่ ดูดิมันนี่เขาเรียกอะไรบอกมาหน่อย พอเป็นร่างนี้มันจะโกงมากแบบ คุณ <laughs> ผู้ชมดู เนี่ยก็ตัวพวกนี้ผมจะไม่เอามาใส่ในทัวร์นาเมนต์นะคือมันโกงมากเกินไปโอเคเรา พอแค่นี้ก่อน แล้วก็ นี่โงกุล 1,000 ปีใช่ไหมแล้วก็มีอีกอันนึงโกงเหมือนกัน โกงโหแบบ คือเห็นภาพก็โกงคือออมนิก็อดนะโกคูร่างนี้ คือแบบ โคตรจะเก่ง อ่ะเจอซาสึเกะโดนกระทืบเอา Naruto มาโดนบ้างดีกว่า นารูโตะร่างนี่ ผมชอบดูนารูโตะสุดแล้วนะ ไหนๆช่วงนี้ก็โดนกระทืบบ่อยก็ มาโดนอีกสักรอบนึงแล้วกัน ดูครับโกคูออมนิก็อด ไปนารูโตะ มาเป็นกระสอบทรายให้หน่อย โอเคชาร์จเต็มทั้งคู่ครับแล้วก็ดู โอ้โหดู ฮาเมฮาเมฮา คือเก่งมากอ่ะดู Naruto จะได้ทำ damage ไหม <laughs> นารูโตะใช้คาถาอะไร useless มาก อัญเชิญ ไป นารูโตะโอ้โห ดูดิ แม้แต่จังหวะประสานอินยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือจะห้าม คือผมจะไม่เอามาใส่ทัวร์นาเมนต์นะพวกนี้ เพราะว่า มันจะไม่หนุก <laughs> แต่นารูโตะก็สุดยอดอยู่นะ ดูนะก็ลดเลือดได้พอสมควร แต่ตอนนี้โกคู bug ไปแล้วครับ ต้องโดน damage สักหน่อย โอเค โดน damage ละ หาย bug ละ โอ้โห คือแบบ ดูดิคุณผู้ชม นั่นเขามีห้ามีห้าใส่มาอีก นี่ก็โกงแบบโกงสุดๆ ดูครับ เป็นไง
終わりだ。
โกงจริงโกงจริง มันโกงกว่าเอเลนนะผมว่าพวกนี้ เอเลนก็โกงแหละแต่เอเลนไม่ต้องดูแล้วเนาะ เพราะว่าเอเลนดูไปแล้ว มาถึงตัวละคร เอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือลูฟี่ร่างนี้ ผมลูฟี่อ่ะ ถ้าสังเกตคือผมจะข้ามร่างนี้ตลอด ไหนวะ หรือร่างนี้วะ ร่างไหนเนี่ย เอ้ยร่างนี้มันเกียร์สองร่างนี้ ลูฟี่ร่าง โอเค ร่างนี้แหละ ค่อนข้างเก่งนะ ลูฟี่ร่างนี้ เดี๋ยวมาเจอกับ ใคร ซากุระกัน โอ้โห ซากุระโมเดลอันนี้ไม่แย่ว่ะ ผมไม่ชอบเลย โอเค มาอัดฮิมาวาริก็ได้ <laughs> โมเดลไม่ค่อยดีมา
ロックオン。
ล็อกคือออน คือ เฮ้ย เดี๋ยว ลูฟี่เองจะมาโดนฮิมาวาริกระทุ้งอย่างนี้ไม่ได้นะ คือมันชาร์จไวมาก แล้วก็ มันมีท่าที่โกงมากอะ แต่ว่า frame rate มันลื่นนะตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันสูสีกับฮิมาวาริจังวะ นี่ครับ ดูมันชาร์จไวมากแล้วท่าเนี้ย ดูว่าคุณผู้ชม เนี่ย อ้าว แต่ฮิมาวาริหลบได้วะนี่กลับไปโดนอีกแล้ว เนี่ยคุณผู้ชม แล้วมันชาร์จอะแล้วลูฟี่มันก็จะชาร์จ เฮ้ยฮิมาวาริเก่งจังวะ <laughs> คือโมเดลอะไรต่างๆ มันทำมาดีนะ แต่ผมว่า moveset มันอะมัน broken เกินไปอะ มันไม่ค่อยไหววะ ดูครับ เห็นไหม ไม่ก็โอเคผม อ่ะ มาถึงตัวละครที่โกงที่สุดนะ แล้วก็ตกรอบไปในทัวร์นาเมนต์แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นคนละร่างกัน ก็คือ Dio K1 K1 นี่คือชื่อร่างใช่ไหม โอเค Dio K1 ครับ โกงแบบ โกงมาก โอเคเดี๋ยวผมให้ลุมสองเลยอะ ผมให้นารูโตะกับซาสึเกะ ลุมสองเลย รวม2ในทีเดียวอ่ะ คือมันแบบ มันหยุดเวลามันแบบ คือท่าที่มันควรจะใช้จักระหรือมานา มัน ไม่เรียกว่าจักระเรียกว่ามานา มันไม่ใช้เลยเว้ย แต่มันก็มีท่าที่ใช้มานาเหมือนกันนะ แต่แบบดู แต่ว่า ดูครับ แล้วมันแบบ มันเหมือนคนเล่นน่ะ อุ้ยดูลาเซนชูริเคน อุ้ยเอาว่ะนารูโตะสวนกลับ เดี๋ยวแรงมากนารูโตะ เนี่ยแล้วมันมีการเคาน์เตอร์ที่แบบ ออกเลยอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหม เนี่ยซาสึเกะตายไปแล้ว <laughs> อุ้ยแพ้ปะเนี่ย อย่าเพิ่งแพ้ผมโม้ไปโอ้เนี่ยดูดิแล้วมันหลบมาข้างหลังแบบเท่มากอ่ะคุณผู้ชม แล้วท่ามันเท่นะมันไม่ใช่แค่สักแต่ว่าจะโกงอ่ะ เนี่ยแล้วดูดเลือดอีกโอ้ คือมันแบบ มันเก่งเกินไปอ่ะ โอ้โหนี่ ulti นี่ ulti แล้วมันชาร์จเร็วด้วยอ่ะ โอเคนารูโตะกูตาย คือเก่งมากแล้วดูลองมาสู้กับโกคู 1,000 ปีนะลองเลือกไล่ระดับลองลูฟี่ก่อนลองลูฟี่ก่อน ไม่หรือว่าลูฟี่จะชนะวะเฮ้ยมันไม่น่าชนะหรอก <laughs> แต่ลูฟี่ชาร์จไวมาก ดูครับว่าใครจะชนะไป เอาฮะ ดูครับสวาลูโด มาดามาดา เนี่ยแล้วชาร์จเนี่ยแล้วมันแบบมันฉลาดอ่ะเข้าใจปะว่ามันแบบมันหยุดเวลาแล้วมันเข้าไปต่อยอ่ะมันไม่เหมือนในดีโอร่าง final อ่ะ ดูแล้วแต่ ดูว่ามันจะแก้ท่านี้ยังไงนะสำหรับดิโอแต่ว่ามันจะใช้ได้ทีเดียวลูฟี่มันก็ต้องชาร์จใหม่ ถึงมันจะ ชาร์จได้ไวนะแต่ดูดิ แม่ง warp ไปข้างหน้ามันแบบครบเครื่องเกินไป นี่แล้ว ulti ต่อยบ้าน <laughs> เรียกรถมาทับ นี่ตามในการ์ตูนเลยใช่ไหมท่านี้ โอเค เราเล่นแค่ราวเดียวพอ มาต่อจากนี้เราจะมา ดูกันแบบจริงจังเลยนะว่าโกคูจะปราบ DOK1 ได้หรือไม่ เอาละครับแล้วก็มาดูกัน สำหรับ DOK1 ครับตัวละครที่โกงที่สุดในเกมนะ มาเจอกับโกคู 1,000 ปี โกคู 1,000 ปีนี่ก็โกงนะแต่ว่า <laughs> ความน่าเกลียดของ DOK1 นี่ เฮ้ยแต่ว่าดูกัน ดูครับ ดูครับ Dio บอกว่าก็ให้เปิดไปก่อนครับเจอมูดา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 ไปจังหวะนี้ โอ้แต่มีชาร์จมาครับจังหวะนี้โกคูปล่อยพลังไปโดน warp ข้างหลังดู <laughs> คือมันโกงแบบ โอ้โหปล่อยเลเซอร์ นี่ ดูครับโกคูคือถ้าไป คือท่านี้มันดีนะสำหรับโกคูแต่ดูครับ DOK1 ก็โอ้โหมูดามูดามูดา เก่งไปเพื่อน ทันรังแครอบนึง มาสู้ดู อะไรนะ หน้าผาสิ้นสุด มีชาร์จมาเนี่ยแล้วเนี่ยวาร์ปไปข้างหลังโอ้โห คือมันเก่งไปอะ โอ้โห คอมโบเดียว เลือดหายไป หมดหลอด อ๋อ <laughs> โอเค เราก็ มา ถึงคู่สุดท้ายของคลิปนี้กันนะ ก็คือโกคูออมนิก็อด ออมนิกูดอะทำไมมันเขียนกูดวะมันคงเป็นก็อดสิวะ <laughs> แล้วก็ DOK1 ครับดูครับว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งความโกง ของเกมนี้ไปได้นะ เวอร์ชัน7ผมยังไม่ได้เล่นเวอร์ชันใหม่นะเดี๋ยวอยากไปโหลดอยู่ว่าจะโหลดอยู่เดี๋ยวเอาไว้ทัวร์นาเมนต์หน้า เดี๋ยวเปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยๆ ใครมีเกม request อะไรมาฮะ ก็ลอง request มานะ อาจจะเริ่มเบื่อ Mugen กันแล้ว โอ้โหโกคูออมนิก็อตยังไม่ทันทำอะไร เอาหน่อยโกคู โอ้โหมีอ่านหนังสือด้วย โกคูเอาหน่อย เอาหน่อยโกคูโอ้โหมันทำไมมันทำแค่นั้นน่ะ ออมนิก็อตนะเพื่อน โอ้โหจะดู warp ข้างหลัง โอ้โหโดน ulti ไปแล้วครับโกคู ไปมุดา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  เอ้ย ระเบิด <laughs> โอ้ยโกคู โอ้ my god เอาใหม่ครับโกคูออมนิก็อตเอ้ย มันจะใช้อยู่ท่าเดียวโกคูเข้าไป ทำอะไรมันสักอย่างสิโกคู <laughs> เอาวะโกคูชาร์จมาจังหวะนี้ เอาแล้วคาเมฮาเมฮานี่ครับโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ข้างหลัง โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาคำหยาบไปแล้ว โอ้โหเมื่อกี้เห็นปะโกคูต่อยไปอะ แล้วมันแบบเคาน์เตอร์ได้ทุกท่วงท่า
行くか。
เอาครับแล้วก็
この勝負負けられない。
แถมอีกคู่หนึ่งนะ <laughs> ก็เป็น DOK1 ครับเจอกับทีม7 4 คน <laughs> ดูว่ามันจะโกงไปถึงไหน มันจะโกงได้ไปถึงเท่าไหร่ สวารุโตอยู่ครับแล้วก็โอ้โหแล้วคาคาชิซากุระ มั่วไปหมดแล้ว เอาว่ะดูครับทีม7เฮ้ยทีม7ได้อยู่ว่ะ โอ้โหมีฮันรักษาคอมโบต่อยไป สวารุโดเอาครับแต่ว่า โอ้โหต่อยไปซาสึเกะโดนไปก่อนแล้วโอ้โหมีเลเซอร์อีกโอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห เอาแล้วนอนซาสึเกะกับซากุระนอนไปแล้วอ่ะ เอาดูอาซาคาชิเตะไปก็ไม่โดนครับจังหวะนี้นารูโตะนี่ ก้าวหางติดเบรดมาแล้ว โอ้โห นอนกันเป็นแถบ อันนี้ ถ้าใครโหลดไปเล่นแล้วทำเป็น4คนไม่ได้มันจะมีงานหนึ่งนะที่เป็น 4v4 นะลองกดดูในโฟลเดอร์ได้ เรามาดู KO โดนลุมกันก่อนครับจังหวะนี้ เอาว่ะโดนดูดจักกาว่ะจังหวะนี้เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหโดนความเป็นทีมเวิร์ก เอาครับก็คือยังไงก็อย่าให้ เฮ้ยอะไรวะ เก้าหาง โอ้โห เขาเรียกว่าอาภรณ์ อะไรสักอย่างลืมแล้ว อาภรณ์สัตว์หางครับปกคลุมไปทั่วร่างครับ ใช่ปะวะ โอ้โห KO อะไรวะ GO
自分で歩く。そのために私は強くなった。
KO Valorant เอาอะแล้วนารูโตะนี่ติดเป็นเก้าหางรัวๆแล้ว โอ้ย ไม่ไหวว่ะ Dio ไม่ไหวว่ะ เอาอะ มาแล้วเลเซอร์แต่ว่าโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวแต่เจอเก้าหางอยู่ข้างหลัง เห็นเพื่อนโดนทำร้าย โอ้โหเดี๋ยวทีมก็มา โอ้โหกระดูกงอกครับร่างนี้ แต่โดนเพื่อนโดนสวารูโดอยู่ข้างหลังนะเพื่อน โอ้ยโดนดูดเลือด เก้าหาง มึงจะเฟล็กพลังอยู่อย่างนั้นไม่ได้ <laughs> เอาอ่ะโดนอันติเฉยเลย My God โอ้โห มันสู้ไม่ได้จริงๆว่ะ เออ
さよならだ。貴様、死ね。
โอ้ เหนื่อย